วันนี้นะคะขวัญพามาเที่ยวงาน Food and Fun หรืองานกินเหนือนะคะ ก็คือว่าในงานเนี่ยจะรวบรวมของอร่อยนะคะ ร้านดังๆของเชียงใหม่ค่ะนำมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตให้ชมให้ฟังนะคะด้วย และที่สำคัญก็คือว่าเขาเอานำเอาบรรยากาศงานวัดอะค่ะมาร่วมกับงานนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ได้สนุกกับเอ่อสวนสนุกนะคะต่างๆกิจกรรมไม่ว่าจะยิงปืนนะคะ บ้านผีสิง เรือไวกิ้งนะคะ แล้วก็เป็นรถบัมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเพราะฉะนั้นก็สามารถสนุกได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ งานอยู่ที่ Central Festival เชียงใหม่นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบหก ตุลาคมนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศรอบๆงานนะคะ ไปกันกับขวัญค่ะ นี่ก็จะเป็นไอ้บ้านบอลลูนนะคะ เด็กๆก็สนุกสนานกันนะคะ นี่ก็ชิงช้าสวรรค์นะคะ เขาไม่อนุญาตให้ดิฉันขึ้นค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเกิน อันนี้ก็เรือไวกิ้งนะคะ ลูกบอกขอขอมีไปเป็นเพื่อนได้ไหม บอกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาพังนะคะ นี่ค่ะสนุกสนานเลยนะคะ จะมีรถไฟนะคะ สาวนาสาวน้อยตกน้ำนะคะ ม้าหมุน ทำเปอร์ลิงนะคะ รถไฟ มีการเพ้นสีนะคะ แล้วก็เอ่ออย่างที่เห็นตอนต้นค่ะ ตักปลานะคะ ปลาสีสวยงาม นี่ก็จะเป็นในส่วนส่วนของโซนอาหารนะคะ ที่รวบรวมเอาร้านดังๆของเชียงใหม่ค่ะ มาอยู่ที่งานนี้เลยโดยเฉพาะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถนั่งทานในงานนี้ได้เลยนะคะ พร้อมกับฟังดนตรีเพราะๆไปด้วยค่ะ อากาศเย็นนะคะ ช่วงนี้หลังจากฝนตกค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมนะคะว่าอยากจะทานอะไรกันบ้าง แล้วก็มีอะไรอยู่ในใจไหมนะคะ เดี๋ยวมาเที่ยวไปพร้อมๆกันกับกับขวัญนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกชิ้นปลา มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ หมูสะเต๊ะนะคะ อาหารทะเลก็มีนะคะ มีทั้งไทยฝรั่งนะคะ ปนกันไป นี่ก็จะเป็นไก่กรอบเกาหลีนะคะ ขายดีมาก แถวยาวนะคะ ไม่ได้ต่อแถวกับเขาค่ะ เพราะว่ายาวเกิน นี่ค่ะ ใครที่จะซื้อกลับบ้านก็หิ้วไปนะคะ ส่วนใครที่ทานที่นี่เขาก็จะมีจานเรียบร้อยนะคะจานใส่ให้เรียบร้อยเลยค่ะ
นะคะหรือว่าจะชอบเมนูไหนเป็นพิเศษก็เลือกได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ทะเลถังแตกก็มีนะคะ
มีชัยชวนชิมปลาเผาหมึกสดย่างค่ะ มีทั้งราคานี้จะมีทั้งเนื้อย่างที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แห่งนี้นะคะเราของดในเรื่องของการสูบบุหรี่นะคะ
นี่เลยค่ะ ที่ขวัญยอมต่อคิวก็คือลูกชิ้นเชฟอ้อยนั่นเองนะคะ
เรามีพื้นที่รองรับการสูบบุหรี่นะคะพื้นที่สูบบุหรี่นะคะแต่ว่าโซนการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
ถุงละหนึ่งร้อยบาทค่ะตักไม่อั้นจุกๆดูแถวสิคะ
ต้องขอจากทุกท่านสักนิดหนึ่งนะคะ ท่านใดที่อยากจะทราบว่าต้องโซนไหนถึงจะสามารถนะคะสูบบุหรี่ได้หรืออะไรยังไงได้ก็อาจจะสอบถามรายละเอียดนะคะกับทางสตาฟของทางชมรมภัตตาคารและร้านอาหารจังหวัดเชียงใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทะเลถังแตกค่ะยกขบวนกันมาเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลนะคะสำหรับกุ้งเผาหอยหวานหอยแครงหอยนางรมนะคะ
มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆได้อะไรทานกันบ้างคะ หมายตาอะไรบ้าง ส่วนขวัญได้มาแล้วค่ะ วันนี้ขอจบพาเพื่อนๆเที่ยวแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ